มันเกิดที่เดิมอยู่ปะบิ๊ก
เกิดตรงข้างล่างอะหลุม
อ๋อหลุมใช่ปะมันจะวิ่งย้อนมาปะวะ
ใช่ใช่ ใหญ่ไม่ค่อยยอมมันจะวิ่งไปนู่นอ่ะจะวิ่งไปสุสานเอาสุสาน
เฮ้ยมามาเต็มเลยมาเต็มเลย
มีเหรอ
เออ โดนหนึ่ง
อยู่ไหนลงเหรอ
อยู่ริมริม โดนสอง
ริมริมริมอยู่ไหนวะ
เออ ริมริมรั้ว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 ในรั้วน่าจะวิ่งเข้ามา
อ๋อในรั้วในรั้วตัวนึง
อยู่ริมรั้วตัวนึง
เข้าไอ้ข้างตึกแล้ว เห็นตัวหนึ่งเข้าไปข้างตึก ยิงโดนเป็นเม็ดหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ
น่าจะโหเกาะถ้าไม่ตายเกาะน่าจะดี
เฮ้ยมันไม่ตายเลยสักตัวอะไรวะ กระสุนอะไรของกูวะเนี่ย อ๋อกระสุนกากไอ้เหี้ย ยินพี่หลิวมัน มันได้ยินมันได้ยินระวังเล็งทางพี่หลิวอยู่
ผมอยู่กำแพง
อืมบอดยิง
ตายปะ
ตาย
โอเค
คนเหรอ
คนดิ
บอทบอทมันยิงไปทางหมู่บ้านสแคปอ๋อเจอแล้ว ตาย
ตรงม้าไง
บอดคนคน
คนคนดิ
คนคน หมวกแดงหมวกแดง
เฮ้ยมีใกล้ๆด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยมีสองตัวหล่นไปตัวนึง
ไหนไม่เห็น
โดนริมรั้วเลยริมนี่เลยสวย
ตายสองตายสอง
สวยสวยสวย
ปืนอะไรวะ อุ้ย
เฮ้ยเจอแล้วอยู่ฝั่ง
อุ้ยปืน
มาร์คมาร์คมาร์ค
ตายปะตายปะฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามตาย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 
เอ็ม พีเอ็กซ์ กับปากกาว่ะ
อ๋อไม่รู้ละไม่รู้ละ
ตายตาย
เฮ้ยยังไงในห้อง เอาหัวตาย
ตายหนึ่ง อยู่ใต้ตีนผมพี่มิก ใต้ตีนผมตัวนึง ข้างนอกข้างนอก
อ๋อ
มันจะออกข้างนอก
ตายปะ
ไม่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 ยังอีก สี่นาที
ตายปะ เลือดสาดเลย
ตายนะ
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว